นี่เป็นจุดลานกลางเต็นท์นะครับ เขาเรียกอะไรนะผาหำหดเหรอ ยังไม่ถึง ใช่ไหมเราไม่ได้เข้าไปดูข้างใน ตอนนี้ดูบรรยากาศทางเข้าก่อนนะครับ พามาชมบรรยากาศทางเข้ามีรถ โดยสารด้วยนะครับท่านที่จะมา นั่งรถโดยสารไปกลับได้นะครับมีรถบริการ เราไม่รู้ค่าโดยสารเท่าไหร่นะ ครับมีรถบริการครับผม คนเยอะมากๆครับวันนี้รถส่วนตัวก็เต็มทุกลานจอด เดี๋ยวผมจะเดินเร็วสักหน่อย ไม่ได้มานานแล้วครับ สงสัยจะเป็นโอ้หลายปีแล้ว เป็นสิบปีแล้วมั้งครับผมเพิ่งจะมาอีกครั้งเคยมาเมื่อก่อนมาสองสามรอบ เมื่อก่อนจะมาบ่อยครับแต่นี้ไม่ค่อยได้มาเพราะไม่ค่อยได้อยู่ เอ่อหนองบัวแดงครับไปอยู่ ต่างจังหวัดกับสมาร์ทนะครับ ก็เลยไม่ค่อยได้มาเที่ยว พอดีกลับมาหนองบัวแดงก็เลยแวะมาเที่ยวครับผม ดีที่มีจุดกลางเต็นท์นะครับพักผ่อน จะกี่วันก็ได้ครับผม สำหรับท่านที่ สายเที่ยวสายพักผ่อนกันนะครับมีเต็นท์ให้นะครับมีบริการเต็นท์ให้ด้วย เป็นเต็นท์ของสำนักงานอุทยานแห่งชาติด้วยนะครับเดี๋ยวผมซูมให้ดูนี่ครับ เราไม่ต้องเตรียมเต็นท์มาครับ เตรียมแต่สตังค์มาเตรียมแต่เงินมาก็พอครับผม คุณนายผมหายไปไหนแล้ววะ บรรยากาศน่าเที่ยวครับร่มรื่นดีนะครับอันนี้เป็นทางเข้ามา เป็นจุดที่เขามีบริการห้องน้ำมี บริการอาหารเครื่องดื่มอะไรประมาณนั้นแหละครับนั่งระวังรถเดินจาก ก็ภาพจะเร็วๆหน่อยนะครับผมเดินเร็วหน่อย คนเยอะครับวันหยุด ถ้าวันธรรมดาก็คงจะไม่เยอะ ขนาดนี้นะครับนะ นี่เต็นท์ก็กางกันเยอะครับ สำหรับผู้มานอนค้าง ค้างแรมค้างคืนตั้งแต่เมื่อคืน ครับคืนวันเสาร์ พักผ่อน เข้าพรรษาครับผมมาทำบุญก็มาพักผ่อนกัน ครับ ที่มอเตอร์ไซค์ก็เยอะนะครับ มอเตอร์ไซค์มาจากทางไกลก็เยอะเหมือนกัน ขอบคุณที่รับชมครับผม สวัสดีครับ